เจริญพร พบกันในซีรีส์ เก้า จุดปัจจุบันในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี ตอนที่สอง ชื่อตอนผ่อนคลายกับจุดปัจจุบัน B สอง ในตอนที่สอง เรียนรู้จุดปัจจุบัน B สอง B สอง เป็นจุดปัจจุบันจุดที่สองในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี B สอง เป็นการสัมผัสที่ผิวเพดานในโพรงจมูก จุดเดียวกับ B หนึ่ง แต่ลักษณะของการบังคับลมนั้นจะแตกต่างจาก B หนึ่ง B สอง จะเป็นการบังคับลม หรือว่าบังคับลมหายใจของเรานี้ ให้หายใจเข้าลึกสุดแบบปราณีต ออกยาวสุดแบบปราณีต แต่เราตื่นรู้ที่เดียวกับ B หนึ่ง ไม่เคลื่อนย้ายไปไหน หรือว่าไม่เคลื่อนตัวไปไหน หรือว่าไม่เคลื่อนจิตไปไหนนั่นเอง ตื่นรู้ที่ผิวเพดานในโพรงจมูก แล้วดึงลมหายใจ เข้าลึกสุดแบบปราณีต ออกยาวสุดแบบปราณีต ทำอย่างนี้นะการที่เราบังคับลมหายใจ ให้หายใจเข้าลึกสุดแบบประณีต ออกยาวสุดแบบประณีตนั้น แล้วตื่นรู้อยู่ที่ผิวเพดานในโพรงจมูก เราจะมีความเป็นปัจจุบัน เราจะมีสติ มีความตื่นรู้ อยู่กับลมหายใจที่ปราณีตนั้น ในบางครั้งเราอาจจะหลุดออกไปกับสิ่งต่างๆมากมายที่เข้ามากระทบ หรือแม้กระทั่งความคิดหรือว่าจินตนาการ เราก็สามารถบังคับลม ให้หายใจเข้าลึกสุดแบบปราณีตออกยาวสุดแบบปราณีต เพื่อให้เรานั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบันอีกครั้ง เราจะมีความชัดเจนมากขึ้น เราอาจจะเหนื่อยล้ากับการที่จะต้องพบกับสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบ แต่ถ้าเราหลับตา แล้วสัมผัสรู้ถึงลมหายใจ แต่ลมหายใจที่เรารู้นั้นเราบังคับ แบบหายใจเข้าลึกสุดแบบปราณีต ออกยาวสุดแบบปราณีต ในขณะที่เรามีความเป็นปัจจุบันเราก็จะผ่อนคลาย เมื่อเราผ่อนคลายแล้วเราก็จะรู้สึกถึงความสดชื่น แจ่มใสเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่มี ในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี จุดปัจจุบันที่เราเรียกว่า B2 บังคับลมหายใจเข้าลึกสุดแบบปราณีตออกยาวสุดแบบปราณีต ตื่นรู้ ที่ผิวเพดานในโพรงจมูก เท่านี้ เราก็จะผ่อนคลายในบ้านของเราหรือว่าในกายนี้ และมีสติตื่นรู้ อยู่กับปัจจุบันสำเร็จ แล้วพบกันใหม่ ในโปรแกรมของ เอ็ม อาร์ พี กับจุดปัจจุบันจุดต่อไป เจริญพร